สวัสดีวันอาทิตย์อยู่กับรายการ
มันต่อ
กูต้องลอง
นะครับ ก็ถ้าใครมาดูวันอาทิตย์ก็คงจะรู้ผลก็คืนวันเสาร์ไปแล้วแหละ
<laughs> ภูมิใจนำเสนอมาก อยู่กับผมแบรี่พีแซสาวกอาร์เซนอลนะครับ
แล้วผมท็อตปีศาจแดงครับ
ครับ สำหรับวันอาทิตย์ ก็จะมี คู่ลุ้นแชมป์หัวตารางโดยตรง2คู่ก็คืออาร์เซนอลกับแมนซิตี้นะครับ
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่คู่อื่นไม่ใช่ <laughs> เพื่อนๆก่อนละกัน
อ่า
อย่างบอร์นมัธกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ไปเล่นยูโรปาลีกมา
อ่า ก็ฟอร์มดีทั้งคู่อ่ะ และที่แปลกใจก็คือฟอเรสต์ครับ
อืม
เปลี่ยนโค้ช
อืม
เปลี่ยนปุ๊บ เกมชนะเฉยเลย แบบ เอ้า แอนทำอะไรมาวะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
คุณรู้ใช่ไหมว่าโค้ชคนใหม่ของ Nottingham Forest คือใคร
ชอนไดใช่ไหม
ใช่ชอนได เมื่อคืนผมก็นั่งดูอยู่ ผมรู้สึกว่าพอชอนไดมาคุมอ่ะ
อืม
แล้วเขาใช้แผนที่นักเตะของ Nottingham Forest อ่ะ เข้าใจ
อืม
เอ๊ะ จริงๆ กูไม่ได้ดูคู่นี้นี่หว่า กูดูอีกคู่นึง <laughs> แต่ดูไฮไลท์แล้วกัน แล้วรู้สึกเหมือนกับว่านักเตะมันเล่นได้เข้าใจง่ายขึ้น เขาได้ประตูจากลูกจุดโทษ
อืม
ทุกอย่างเลยแบบเข้าทาง
สองลูกเลย
ใช้
อืม
ใช้ความแข็งแกร่งใช้การลากเลื้อยเข้ามาในกรอบเขตโทษใช้การ ต่อบอลจบสกอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Forest ก็ทำได้ดีใช้ความเร็วในการเล่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือต้องยกเครดิตให้ชอนไดที่เข้ามาประสานรอยร้าวหลังจากที่นักเตะเขาเล่นกันแบบมีทรงแต่ไม่ชนะกันมาหลายนัดในที่สุดเขาก็ชนะสักทีสำหรับเกมยุโรปนะครับแต่สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมให้ บอร์นมัธว่ะ
อืม
เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมให้อะไรวะ
<laughs>
เราไปติดตามดูผมให้อะไรแต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่
น่าจะให้เสมอหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ผมรู้สึกว่าอาจจะคุณอาจจะให้เสมอผมรู้สึกว่าบอร์นมัธอ่ะมันเล่นในบ้านแล้ว
เออ
ความแข็งแกร่งอ่ะดูเหมือนเขาจะมีมากกว่า Nottingham Forest
อืม
ช่วงเนี้ยความมั่นใจกำลังมา
อ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะฟอเรสต์โค้ชใหม่ยังไม่น่าแพ้ แล้วก็บอร์นมัธเล่นในบ้านก็แข็งแกร่ง
อืม
ก็มองเสมอไว้
ครับ
นะถ้าจำไม่ผิด
ครับแต่ผมมองว่าบอร์นมัธชนะนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงไปตามกัน
<laughs> อ่า
ส่วนคู่ต่อไปวูฟแฮมตันเจอกับเบอร์ลี่
อ่า
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะวูฟที่มึงต้องชนะ <laughs> แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
คือกู
แต่ฟอร์มไม่ได้ดีกว่าอะไรเลย
ไอตอนมองสกอร์นะกูมั่นใจวูฟมาหลายนัดเพราะว่ากูสงสารมันแต่นัดเนี้ยกูรู้สึกว่ากูเอ็นเอียง
ไปเบอร์ลี่หรือเสมอนะที่นายบอกอ่ะ
เออใช่ประมาณนั้นเลย นะรู้สึกว่าเอ็นเอียงแล้วแบบเชียร์มึงมาหลายรอบแล้วมึงก็ยังไม่ชนะยังแบบไม่สะกดคำว่าชนะสักทีในพรีเมียร์เนี่ย
อันนี้ก็เจอจากทีม ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาด้วยนะเราเล่นในบ้านตัวเอง
อืม
คือแม่งต้องเอาแล้วสำหรับวูฟอ่ะ
เออ
กูไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะกูเลือกเพราะว่าสถานการณ์บังคับ
มันต้องเอาจริงๆแหละเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่งั้นมึงอยู่พรีเมียร์ต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
2แต้มกับ8นัดอ่ะ
ครับ
เออ แต่เบอร์ลี่ก็ใช่ว่าจะไม่มีของ
เออ
เออมาแบบประตูดูบัฟก้าหรือแบบไคลวอลเกอร์อ่ะ มันก็แบบเออ
ก็มีทีเด็ดอ่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกยังไง ต่อไป ขอเริ่มที่อาร์เซนอลก่อนละกัน
อ่า
อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับคริสตัลพาเลซ
อืม
และผมดูเกม กลางสัปดาห์ของทั้งสองทีมนี้ อาร์เซนอลในนัดที่แล้วที่เล่นกับฟูลแลม อาร์เตต้าค่อนข้างระมัดระวังตัว เหมือนที่คลิปที่ผมออกมาทำอ่ะเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมอธิบายอ่ะเพราะว่าเขามีบทเรียนกับการโดนทีเด็ดของของฟูลแลมมาแล้วเขาเลยเล่นแบบค่อนข้างจะน่าเบื่อแต่ชนะ แต่พอมาเป็นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเล่นกับ แอตเลติโกมาดริดอ่ะ คือพออาร์เซนอลฉวยโอกาสได้ ทุกอย่างก็เลยไหลลื่นมากขึ้น
อ่า
ครึ่งแรกเนี่ยคือแบบแม่งตันมากเลยนะเว้ยคือแบบ จะโดนเขาล่อด้วย <laughs> จะโดน จูเลียนอัลวาเรสอ่ะยิงใส่หลายหลายจังหวะมากเลยแต่ดีที่ลายาเซฟได้หรือไม่ก็ชนคานอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ยิงออก พอมาครึ่งหลังเนี่ยพอเบิกสกอร์แรกได้อ่ะ ใครยิงก่อนว่าคนแรก กูจำได้แต่โยเคเลสแม่งยิงสองประตู
อืม
เดี๋ยวนะลองเล่น
กาเบรียล
กาเบรียลหม่งได้เพราะว่า ได้ฟรีคิกแล้วรีแคร์ไลท์เปิดแล้วกาเบรียลหม่งได้ พอหลังจากนั้นปุ๊บอาร์เซนอลเล่นง่ายขึ้น โชโลหรือว่าซิเมโอเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดบอกว่านักเตะของเขา ประมาทหรือว่าไม่รอบคอบพอก็เลยโดนทีเด็ดของอาร์เซนอลลูกแรกอ่ะยังพอทำใจเพราะมันเป็นลูกกลางอากาศแต่ลูกที่2ที่อาร์เซนอลยิงได้อ่ะมันเกิดมาจากการที่เจ้าหนูลูอิสเคลี่อ่ะแม่ง กระชากลากเลื้อน ดึงตัวผู้เล่นของฝั่งแอตเลติโก้3คนอ่ะก่อนที่จะส่งมาให้มาร์ติเนลลี่แปแบบอองลีเข้าไปอ่ะ คือแบบอันนี้คือแบบความผิดพลาดส่วนบุคคลเลยซึ่งคนคนนั้นก็คือแน่ๆคนหนึ่งเลยนะ กาลาเกอร์
อืม
ที่ประกบเจ้าหนูนี้ได้ไม่ดี พอหลังจากนั้นปุ๊บ เป็นโยเคเลสที่แบบเป็นการประสานงานของ ลูกกลางอากาศมั้งถ้าจำไม่ผิดเกือบทั้ง2ลูกเลย
อืม
โดยเฉพาะลูก4เนี่ยคือลูกยิงมหัศจรรย์แฟนๆอาร์เซนอลเขาบอกว่าเดาเข้าประตู <laughs> สะเดาไปเลยน้องเดาเข้าประตูแล้วก็ปิดปากโชว์ท่าพิสดารของเขาไป ก็คือนัดเนี้ยทำให้อาร์เซนอลแบบค่อนข้างจะมั่นใจในการเล่นของตัวเองมากขึ้น ส่วน คริสตัลพาเลซเมื่อคืนแพ้ไปแบบงงๆ
อือหือ
เพราะว่ากองหลังอ่ะไปเผลอจ่าย ไปเผลอจ่ายหลุดแล้วก็โดนกองหน้าของฝั่งตรงข้ามอ่ะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่ามันเล่นกับทีมอะไร คือไม่ค่อยคุ้นนะครับสำหรับในคอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะ
เอสลาดารานาดา
นั่นแหละก็คือลากไปแล้วก็ยิงเข้าไปก็คือเพื่อนแม่งหันมามองเลยมึงทำอะไรลงไปวะ ซึ่งทั้งเกมอ่ะจริงๆแล้วคริสตัลพาเลซเล่นได้อย่างเหนียวแน่นนะแล้วก็บุกเขาอยู่ฝ่ายเดียวด้วยแต่จบสกอร์ไม่ได้ ดังนั้นการมาเล่นที่เอมิเรตในวันอาทิตย์นี้ผมมั่นใจว่า ด้วย speed บอลด้วยตัวผู้เล่นและความมั่นใจนะตอนนี้ถึงแม้ว่าตอนนั้นนะโอลิเวอร์กาสเนอร์ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องท้าทายอาร์เซนอลให้ได้อะแต่ผมมองว่ายังไงตอนนี้อาร์เซนอลกำลังมั่นใจและดีกว่ายังไงน่าจะชนะแน่ๆแต่อาจจะชนะไม่ขาด
อืม
อาจจะชนะลูกนึงหรืออาจจะน่าเบื่อ กว่าเกมที่เล่นกับฟูลแลมแล้วชนะก็ได้
ใช่เพราะตอนนี้ทรงอาร์เซนอลมาดีมากชนะ5นัดรวด ขณะที่คริสตัลพาเลซเนี่ย มันยังไม่ชนะมาแล้ว3นัดอะหลังจากที่ แพ้ เอเวอร์ตันแบบไม่น่าแพ้ในช่วงสุดท้ายแล้วก็มาเสมอบอร์นมัธแล้วก็ล่าสุดก็มาแพ้ ก็เลยแบบรู้สึกว่าตอนนี้ความมั่นใจอาจจะอยู่ที่ฝั่งอาร์เซนอลมากกว่า แล้วพาเลซก็ พอมาเจอกับอาร์เซนอลที่มั่นใจกับพาเลซที่ตอนนี้ก็คืออาจจะต้องเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมา ก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลดูเหนือกว่า นะ
ใช่แต่สิ่งที่ผมกังวลก็คือผู้เล่นคริสตัลพาเลซค่อนข้างจะตัวหนา กูกลัวมีคนเจ็บเพิ่ม ก็ยังไงพี่ต้าเล่นถนอมถนอมนักเตะหน่อยนะใครที่แบบเล่นหลายๆนัดอย่างเดแคนไลท์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกมมันสกอร์เป็นใจแล้วพักมันบ้างก็ได้นะเดแคนไลท์อ่ะเก็บเอาไว้ใช้
<laughs>
ในเกมแชมเปี้ยนลีกอ่ะเขาก็เปลี่ยนคริสเตียนนอร์การ์ดอะไรเงี้ยลงมาหมุนบ้างอะไรเงี้ยผมก็มองว่าอาร์เซนอลน่ะตัวสำรองอ่ะดีพอที่จะประคองสถานการณ์ได้ แต่ถ้าเกิดต้องการบทให้ชนะแล้วค่อยประคองสถานการณ์น่ะก็น่าจะทำให้แฟนบอลน่ะเบาใจมากกว่านะครับถ้ายังไงแฟนๆอาร์เซนอล ให้กำลังใจกันด้วยนะครับใครเชียร์อาร์เซนอลแล้วผ่านมาเห็นก็กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ
นะครับก็เชียร์อาร์เซนอลครับให้เฝ้าถ้วยต่อไป
ไม่ใช่ครับให้ได้ถ้วยแล้วไอ้
<laughs> แต่ตอนนี้เฝ้าไว้ก่อน
<laughs> ต้องหยิบแล้ว อ่ะต่อมา อีแม่งคู่นี้กูก็ไม่รู้จะ คอมเมนต์มันยังไงเลยวะเด็กนรก
อืม
<laughs> ฮาแลนด์แม่งต่อเนื่องจริงๆ
ฮาแลนด์ยิงครับ <laughs> จบ
คือ ผมไม่ได้ดูเกมของแมนซิตี้นะเพราะแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเตะพร้อมกันแต่ผมเห็นสกอร์ละฮาแลนด์กับเบร์นาโดซินวา
อ๋อ เออ
2คนแล้วฮาแลนด์แม่งยิงเหนืออีกละ
ก็นั่นแหละ
คือแบบ
มันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
dead air เลย เออ
พอซิตี้ปุ๊บอ่ะฮาแลนด์ลูกแรก อ่ะลูกแรกอาจจะแบบต้นครึ่งแรก แล้วก็ลูกสองไปครึ่งหลังจบอ่ะแอสตันวิลล่าแพ้
แต่ว่าแมนซีอ่ะเขาก็ยังมีจุดหนึ่งที่มันสามารถตอบโต้ได้ก็คือถ้าเกิดคองบอลอยู่แล้วโดนสวนกลับฉับพลันน่ะ เออก็มีโอกาสลุ้นทำประตูแมนซิตี้ได้หรือว่า ทำให้สถานการณ์ของซิตี้ เขาเรียกว่าอะไรวะ
อืม
ชะงักแล้วไม่สามารถบุกต่อได้ต้องคอยระมัดระวังอ่ะอันนี้คือไม่รู้ว่าอูไนจะทำได้ไหมเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะผมมาดูอูไนอยู่
อืม
เมื่อคืนเตะประมาณ 5:45
ก็แพ้ด้วยนะ
อูไนเจอกับโกเฮดอีเกิลของเนเธอร์แลนด์
อืม
บอลดัต คือตอนที่มึงเริ่มมามึงเล่นแบบไอ้เฮียโคตรดีแล้วมึงก็ขึ้นนำก่อนด้วย
อ่า
เออแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บ เหมือนเล่นไปแล้วมันยิงลูกที่สองเพิ่มไม่ได้อะเมื่อคืนเด็กเก่าคุณนี่ฟรีดอมนี่พยายามปั้นเพื่อนมากเลยนะ
อืม
เออทั้งจ่ายทั้งปั้นทั้งยิงเองแม่งพยายามทำทุกอย่าง
แอคซัน
ใช่สุดท้ายอ่ะไปเจอทีเด็ด จากลูก direct แล้วมันเกินความสามารถที่มาร์ติเนสจะป้องกันได้ ก็เลยโดนตีเสมอครึ่งแรก 1-1 แล้วพอมา direct หรือฟรีคิกอะสักอย่างหนึ่งอะเออก็คือลูก set piece อะ กับลูก direct พอมาครึ่งหลังก็โดนเหมือนกันก็โดนลูก direct เหมือนกัน ก็เลยแพ้แต่ตอนครึ่งหลังอะเขาเอาตัวจริงลงมาใช่ไหมมันดูเหมือนสถานการณ์ก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นอะ เออ แล้วทีเนี้ย พอมันเล่นแบบมันเหมือนคอตกนะวิลล่าเมื่อคืนอ่ะมาเจอกับแมนซิตี้อ่ะไอ้เหี้ยกูก็ ทำใจเชียร์เจ้านายเก่ากูให้มันเตะตัดขาซิตี้แบบเต็มภาคภูมิไม่ลงอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่ายังไงแมนซิตี้มันน่าจะชนะ
อืม
ยกเว้นว่ากูต่อแล้ว <laughs> แล้วบอลลองมาถ้าบอลลองมากูจะดีใจมากเลยคู่เนี้ยเออเชียร์วิลล่าเออในใจคือเชียร์วิลล่าแต่สมองบอกไอ้เหี้ยแมนซิตี้มันเหนือกว่า อืม
ใช่เพราะแบบตั้งแต่มันชนะแมนยูมาผมมั่นใจมันทุกนัดเลยนะ
อืม
เออแล้วแบบไอ้ที่มั่นใจคือฮาแลนด์มึงบักทุกนัดเลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาชนะนัดนี้เดี๋ยวนัดต่อไปเดี๋ยวลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ก็จะเจอกันเองอีก
อ่า นั่นแหละครับ อุ้ย
ถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้กับแฟนแอสตันวิลล่านะครับ <laughs> แต่ว่าแม่งหัวสมองมันคิดว่ายังไงซิตี้ก็ชนะเออ
เออ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดยังไงขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์
ครับต่อไปครับคู่เพื่อนบ้านคุณเลยอ่ะ
อ่ะ เอเวอร์ตันเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งเกมแชมเปี้ยนลีกสเปอร์แม่ง MVP คือวิคาริโออ่ะ เซฟแม่งโอ้โหอุตลุดอ่ะ
อ่า
แม่งไอ้เหี้ยเกือบแพ้อ่ะ คือเจอ ทีเด็ดเด็กเก่าทีมใหญ่ๆหมดเลยนะมินามิโนะ บาโลกุล
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบล็อกบาร์ได้ลงด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะโมนาโกผมจำไม่ได้แต่แบบ ไอ้เหี้ยแบบมาเป็นพายุอ่ะ
อืม
ไม่น่าจะได้ลงเนาะคือแบบโอ้โห รอดมาได้นี่ก็คือแบบน้ำตาจะเล็ดแล้วอ่ะผมเห็นอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งสเปอร์หลายคนแบบเซ็งกันเป็นแถวอ่ะ คือแบบมีโอกาสง้างยิงโมนาโกแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะแต่โมนาโกแม่งยิงแม่ง ไอ้เหี้ย20-30 ครั้งมั้ง
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่ป่ะถึงไหมไม่ถึง
โอ้โหสถิติก็เยอะนะเพราะว่า เขากรอบ8ครั้ง แล้วก็ไม่ตรงกรอบอีก8ครั้งส่วนติดบล็อกอีก7ครั้ง
เนี่ย 30 ครั้งแล้วเนี่ย
เออ ถ้ารวมแล้วก็เยอะครับ
20เกือบ30 ครั้งอ่ะ
อืม
คือแบบ มาเจอบอลของมอย ที่เล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสเปอร์จะคมพอสำหรับนัดนี้หรือเปล่าเพราะว่านัดที่แล้วเขาก็แบบ เพิ่งจะใจหายมาขวัญเอ๋ยขวัญมา ในขณะที่นัดนี้เอเวอร์ตันกีริชก็จะกลับมาได้ละ เขาก็จะมีมิติในการเล่นมากขึ้น แล้วเล่นใน ฮิลดิกินสันพาร์คบ้านของเอเวอร์ตันซึ่งเขามักจะทำผลงานได้ดีในบ้านด้วย
ใช่ก็มีลุ้นนะ มีลุ้นเอเวอร์ตันแบบทรงดีเลยเพราะว่าในบ้านแข็งแกร่งในบ้านนี่ชนะพาเลซมา2-1ด้วยแล้วแบบเสมอเวสต์แฮมมา ระดับเจอกับสเปอร์ผมว่าไม่น่าแพ้อะ
แต่ว่าเมื่อกี้คุณให้สเปอร์ไว้นะผมให้เอเวอร์ตัน
เอาเป็นกำลังใจให้มันหน่อย
คือ ผมมองว่ายังไงเอเวอร์ตันก็น่าจะภาษีดีกว่าเพราะความได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่สเปอร์อ่ะเกมรุกเขาเริ่มมาละคูดุสกับ อูไนซีมอนอ่ะก็เริ่มประสานงานกันได้ดีขึ้นบวกกับตัวอื่น ใครวะ จอห์นสันบ้าสักคนหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้แผนกลางของสเปอร์แน่นขึ้นและเกมรุกมีมิติมากขึ้นแต่เขาก็ต้องระวังเกมสวนกลับของเอเวอร์ตันด้วยนะเอเวอร์ตันสวนกลับได้ค่อนข้างคมอยู่
อืม
นะครับ ก็มาดูกันว่าสเปอร์จะจัดตัวยังไงก่อนแล้วก็ ฝั่งเอเวอร์ตันจะมีทีเด็ดอะไรเพื่อต้อนรับสเปอร์ก็เดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์ครับ
ครับผม
ตอนนี้สมองแม่งนึกอะไรไม่ค่อยออกแล้วเหี้ยแม่งนอนดึกเยอะเกินหลายวัน
มันหลายคู่ด้วยเราดูกันหลายคู่ด้วยแหละ
ครับ
นะครับก็ บอลสัปดาห์นี้จะไม่มี Monday Night นะครับ
มีอะไรเสริมไหมสำหรับพรีเมียร์ลีก
ตอนนี้ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีเหมือนกัน
เออนึกไม่ออกจะพูดอะไร
ใช่แต่สิ่งที่เราอยากได้มากๆเลยนะครับคือกำลังใจจาก Subscribe นะครับ
นะครับ
ใครผ่านไปผ่านมาเห็นหน้าพวกเราถูกใจก็กด Subscribe เลยหมั่นไส้ก็กด Subscribe เลยนะครับผม
ครับผมก็ครั้งที่แล้วพูดไว้ว่าเราอยู่แค่ ปากน้ำนะครับก็ขอบคุณครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปปากเกร็ดแล้วก็หวังว่า
ปากเกร็ดมัน501ไม่ใช่เหรอ
150
150นะ
เออ150นะครับไปปากเกร็ดก็หวังว่า คลิปนี้ลงไปเราจะมี160 170นะครับจนถึง20ก็200เลย
ครับ
ก็จะดีมากครับ
ครับ ถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา
ถ้าชอบก็กดใช่ถ้ามันไลค์ก็กดแชร์แล้วก็ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันนะครับ
ครับเอาซะกูไม่กล้าเล่นมุกกูต่อเลยมึงพูดดีมากเลย <laughs> กูจะบอกว่าถ้าอยากด่าด่าได้แต่อย่าพิมพ์
นะครับก็ Subscribe กันมาด่ากันได้ครับเอาจริง
แต่อย่าพิมพ์ <laughs> ด่าในใจพอแล้วครับแต่ถ้าเข้ามาคุยนะครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยครับคุยกับทุกคนทุกทีมได้เลยครับ
ใช่ครับ
ฟุตบอลคือเปิดกว้างมากนะครับ ถ้ายังไงสำหรับคลิปวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่พรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ